นั่นรถเจ้ามาแล้วไปแม่ เขาเจ้าเอิ้นน่ะ ตัวไปอุบล บ่บ่แม่น ไปอุบลเขาเจ้าสิเอิ้นโสอุบลโสอุบลตัว มีแผนกห้องอยู่ยโสอุบลยโสอุบล บางหันเขาเจ้าห้องโคราชเทพบ่แม่น มันเป็นขาลง ขาขึ้นเมียบ้านเฮาเขาเจ้าสิห้องยโสอุบล ครับเดินทางรอบบ่ายโมงครึ่งสำหรับผู้โดยสาร ผมก็นั่งเฝ้าเบิ่งเขาเจ้าอยู่คือเก่านี่ล่ะ บ่ว่ารอบเช้ารอบบ่ายรอบดึกรอบแจ้งรอบรุ่ง นั่งเบิ่งหมู่เขาเจ้าเดินทางอยู่นี่คือเก่าครับ บ่ได้ไปไสดอก แห้งคา บขสอยู่นี่ล่ะผม ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับสิบสี่ท่านครับ คนเมืองสาเกตยินดีต้อนรับสู่ บขส Roi Et เด้อ เที่ยวบ่ายโมงครึ่งอาศัยรถพี่น้องเมืองอุบลเดินทาง สายเหนือ ขอนแก่นชุมแพพิโลกหล่มสักไปพู้นขึ้นเชียงใหม่ครับรถอุบล ซุมหนึ่งก็อาศัยอุบลลงกรุงเทพ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสิบแปดท่าน สามสิบท่านที่เข้ามารับชม ช่องคนเมืองสาเกต พาเบิ่งคน Roi Et เดินทางรอบบ่ายโมงครึ่ง ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่น้องสามสิบท่านนำห้าสิบเอ็ดท่านนำครับ การเดินทาง เที่ยวบ่ายโมงครึ่ง รถอุบลไปเชียงใหม่ รถอุบลลงกรุงเทพดังวุ่นๆอยู่เดี๋ยวนี้รถอุบลลงกรุงเทพครับ มาแล้ว มาแล้วครับอุบลเชียงใหม่ รวยๆเข้ามาแล้ว ครับสวัสดีครับ ห้าสิบสามท่าน บ่ได้ย่างก็ไป ถ่ายให้เห็นรถเขาเจ้าดอกครับข้าเฝ้าห่อขนมบ่มีผู้บ่ซื้อจักแม่นกรรมเป็นเวรหยังก็นั่งเฝ้าอยู่คือเก่า ครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณธนานันท์ เอฟซีน้ำอ้อย ครับขอบคุณพี่น้องหกสิบแปดท่านครับ กลุ่มนี้ซื้อตั๋วนครชัยแอร์ ไว้ถ้าไปเที่ยวหน้า รอบนี้มานครชัยแอร์รอบบ่ายโมงครึ่งมีมาจากมุกดาหารแค่คันเดียว ออกอยู่ Roi Et บ่มีเด้อ ช่วงบ่าย มีแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง ซุมถือกระเป๋าจุ้งจู้จังจะอยู่นั่นเขาเจ้าสิไป เชียงใหม่กับไปอุบล รอรถกรุงเทพขาขึ้นรถอุบลขาขึ้น ขาลงเข้ามาแล้ว ซุมนั่งอยู่เก้าอี้สีเหลืองๆ มาแล้ว นครชัยแอร์มาจากมุกดาหาร เที่ยวบ่ายโมง คันหมู่เราเห็นอยู่นี่ไปเบิดก็เหลือแต่ผมกับแมงวันคือเก่า อีกบ่เกินสามสิบนาที ก็สิเหลือแต่ผมกับแมงวัน รอมื้อแลงอีกคือเก่าครับขาลง สวัสดีค่ะป้าพวนจากคุณธนนันท์ ธนะ คือเงินคือทองคือเครื่องปลื้มใจ นั่นทะแปลว่าเพลิดเพลิน ทรัพย์ที่เฮ็ดให้เพลิดเพลิน เอฟ ซี น้ำอ้อย ครับขอบคุณครับสี่สิบเก้าท่านครับ มาเด้อผู้ใดสิไปนำห้าสิบเก้าท่าน รถเขาเบิดซุยี่ห้อเด้เบิดซุบริษัทล่ะ นครชัยแอร์เพชรประเสริฐ อุบลทัวร์ เข้ามาแล้วสาม ใครสิไปก็เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงปุ๋ยมาเด้อ ลงแบงคอกแบงคอกแม่บางกอก กรุงเทพ ทางบริษัทก็ตะลิตน ได้ผู้โดยสารฮอดบ่ได้ค่าน้ำมันคืน ถามมื้อเช้า ทางบริษัทก็จนเต็มจนล้น มาแล้วเพชรประเสริฐ กับนครชัยแอร์ เหลือคันเดียวเงียบหูลงจักหน่อย เข้ามาพร้อมกันสามคัน ดังร้องเสียงเครื่องบินหน่อยๆ เหลือจักคนครับ สาม หก เก้า เหลือเก้าคนครับ เหลือผู้โดยสารอยู่เก้าคน ผมก็คนอยู่แต่ว่าได้เป็นผู้โดยสาร แต่ว่าทันสมัย บัดเอิ้นบัดเอิ้นคือโบราณคือเก่าอยู่ เดินทาง คือบ่หาศัพท์ใหม่มาแทนเอา ทันสมัยปานใดก็ดาย คือเอาคำโบราณมาใช้อยู่เอา มันบ่มีคำแทน เดินทางเป็นภาษาโบราณนี่ ย่างนี่แหม ขี่รถอยู่ปานใดยังเอิ้นเดินทางอยู่ <laughs> แม่นบ่ประควร <laughs> ว่าเจ้าของทันสมัยเกิดมาสมัยใหม่ คือบ่หาคำใหม่มาใช้ คือเอาคำโบราณมาใช้อยู่เอา เดินทางคือย่างตีนเปล่านี่ <laughs> คิดไปคิดมาก็ดาย ซุมเกิดใหม่ใหญ่รุ่น <laughs> ว่าเจ้าของทันสมัยคือบ่หาคำใหม่มาใช้วะ ขี่รถอยู่ปานใดยังเอิ้นเดินทางคือเก่าอยู่แหม บัดแนวเฮ็ดแนวมันบ่ดีเพิ่นหาคำแทนได้ก่อนหมู่เดะ การเล่นชู้เพิ่นบ่ว่าเล่นชู้เดะซุมื้อนี้ เพิ่นเปลี่ยนให้คำมันเบิ่งบ่รุนแรง เพิ่นเปลี่ยนว่ามีกิ๊ก เพิ่นฉลาดคักแนวจั่งซั้น <laughs> เพิ่นบ่ว่าเล่นชู้คือเก่าเพิ่นว่ามีกิ๊ก คันว่าเล่นชู้มันคือรุนแรง <laughs> คือบ่ดีหลาย คันว่ามีกิ๊กมันรับกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง ยกตัวอย่างว่า การหาคำสมัยใหม่มาแทนคำสมัยโบราณ เดินทางกับบัดเล่นชู้ เดินทางยังบ่ทันมีผู้ใดเปลี่ยนชื่อให้มันได้อยู่ แต่ว่าคำ คำว่าเล่นชู้มีผู้บัณฑิตใหญ่เปลี่ยนชื่อให้แล้ว คำว่าเล่นชู้ มีกิ๊ก เปลี่ยนเป็นคำว่ากิ๊กแทน จักไปได้มาแต่ไสคำนี้ มีพจนานุกรมรับรองบ่บุ กิ๊กกิ๊ก แสดงไว้ในพจนานุกรมสถาบันใดบุ มนุษย์หาแต่แนวเข้าข้างเจ้าของ ให้เจ้าของดูดี ครับขอบคุณครับ สิบสองท่าน สิบสองคน สองการกดถูกใจครับ ซุมนั่งคอมอแค่แม่อยู่นี่สิไปไสมาไสน้อนี่ ยังรถสายใดสิมาอีกเนาะ มีฮอดฝรั่งมานั่งฮ้อนอยู่นำหมู่ตะลิตนสาดเลาครับ ไคแหน่แต่ชื่อเลานั่งมีพัดลม บ่ฮอดสี่สิบองศาครับมื้อนี้ Roi Et แต่ว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่บ่เซา ไลฟ์ก่อนนี่สามสิบเจ็ดองศา ไลฟ์นี้สามสิบแปดองศาเพิ่มขึ้นมาองศาหนึ่งความร้อน มันขึ้นช้าญ้อนมันมีลมครับ แต่มันบ่มีลมอากาศนิ่งๆมันขึ้นฮอดสี่สิบแล้วปาน บ้านหมู่เจ้าเป็นจั่งใดน้อครับ สิบท่าน ที่ชมอยู่ตอนนี้ครับ อากาศเป็นจั่งใดน้อ Roi Et เรียนบ่ง่ายเด้มื้อนี้ เป็นอึมครึมอันหนึ่ง ผู้ใดเก่งภาษาไทยก็อธิบายสู่กันฟังแหน่เด้อครับ อึมครึม ภาษาไทยว่าจั่งใดบุ อึมครึม ครับ สิบห้านาทีแล้วคนเมืองสาเกตสิขอจบไลฟ์เด้อครับ ไลฟ์หน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปก่อนเด้อ